หลังจากที่แพ้วได้เห็ดมาแล้วนะคะ มาถึงบ้านแพ้วก็จะทำการล้างอีกทีหนึ่งนะคะ ขูดขี้ดินขี้ดอนออกจ้าพี่น้องคะแล้วก็มาเบิ่งว่าสิมีหนอนอยู่บ่นะคะคันมีหนอนแพ้วก็ทิ้งเพราะว่าระหว่างทางนี้นะคะหนอนอาจจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้อีก รอบนี้นะคะ แพรวจะเอาแต่เห็ดผึ้งหวานนะคะแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายนี่นะคะส่วนเห็ดเหลืองแพรวยังสิบ่ทันได้เฮ็ดกินจ้าพี่น้องค่ะเอาบอกมาตะดนตะดีแพรวบ่ทันได้บอกพี่น้องนะคะว่าแพรวจะเฮ็ดอีหยังกิน วันนี้นะคะ
แพรวสิมาแชร์สูตรการลาบนะคะ หรือว่าก้อยเห็ดผึ้งหวานที่แพรวไปเก็บมานะคะ แพรวต้มแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะหน้าตาจะเป็นจังซี่ แพรวบ่ได้หั่นตอนน้อยนะคะ หั่นตอนใหญ่ๆเลยโคโลเคเล่เลยนะคะปลาก่อนนะคะ ก้อยสูตรนี้ใส่น้ำปลาแดกจ้าพี่น้องค่ะ แล้วก็นะคะผงนัวนะคะ ผงวิเศษนะคะ ผมดกจักหน่อยใส่หลายนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะแพรวก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ทุกคนข้าวคั่วนำลงไปจ้าแพรวมักหอมๆนี่ค่ะ แล้วก็เป็นคนกินเผ็ดนะคะพริกก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่จ้ะปื๊ดพี่น้อง แกปากไม่เลยนั่น
แล้วก็บีบบักนาวไปน้อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เราใส่มะนาวตามความพอใจแล้ว คนจ้ะพี่น้องบัดนี้
พี่น้องจ้ะอืมเลิศจากนั้นนะคะ ผักสะระแหน่กับผักแพรวจ้ะ นี่ ไปเก็บมาจากสวนใหม่ๆค่ะ นี่บีเอาเลยให้มันหอมๆบ่ทันได้เผ็ดปานใดนะคะบ่ทันได้กล้าใส่เผ็ดหลายเดี๋ยวกินกลับเอา <laughs> กระเทียมจ้า โอ้ยพี่น้องมาเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาลาบเห็ดของเรานะคะ ลาบเห็ดเผิงหวานพี่น้องเห็นบ่จ้าแพ้วไทยผู้เดียวเนาะก็จังซี่ล่ะบ่ได้ใส่ฟิลต่อฟิลเตอร์อหย่างเด้อกล้องสดค่ะทุกคน โอ้ยโหหอมข้าวคั่วเว้าผิดเว้าถูกหิวข้าวก็พ้องกัน นี่นะคะ ลาบเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน เนี่ย ลูกโดด พุ่นนะจ๊ะพี่ผัก <laughs> มาเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวกับลาบเห็ดเผิงหวานนำแพรวจ้าพี่น้อง